สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาพบกับเจ้าแม่สรวนอันดับหนึ่งของโลกหรือว่าของประเทศไทยนะจ๊ะตัวแทนประเทศไทยเนาะวันนี้เราแต่งหน้าเราก็มีเวลาก่อนออกไปข้างนอกเราก็จะมารีวิว สิ่งที่เรากำลังอินมากๆอยู่ตอนนี้นะจ๊ะนั่นก็คือ เทียนหอมนะจ๊ะเทียนหอม เราเลยอินเทียนหอมมาก ตอนนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดถึงเพราะว่าเราอะดูคลิปคนที่รีวิวเทียนหอมอยู่ใน YouTube อะดูทุกคนแล้วแล้วก็ครบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาพูดถึงบ้างดีกว่าเผื่อแบบคนเลื่อนหาดูเรื่อยๆนะจ๊ะเราอินมากไม่ต้องสืบนะจ๊ะว่าโดนสิงมาจากใครนะจ๊ะถ้าโดนสิงจากพี่โมเมเดลิเชอรีนะจ๊ะหรือว่าพี่โมเมพาเพลินนั่นเองก็คือ มันมีคอนเทนต์หนึ่งที่พี่โมเมทำเป็นคอนเทนต์แบบเทียนแล้วเราก็ไปฟังโอ้โห ไม่ได้แล้วเราต้องมีแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่อินกับอีน้ำหอมแบบกลิ่นอะกลิ่นพีชหรือว่าอะไรสักอย่างอะอยู่แล้วซื้อมาจนแบบเรียงแบบบนเตียงนอนอะเต็มไปหมดจนเพื่อนแบบมึงเป็นโรคจิตแล้วอะเออก็เลยคิดว่าเทียนหอมเนี่ยเป็นอะไรที่มันจุดแล้วมันได้กลิ่น ก็เลยว่ามันมันก็คล้ายๆกับเราเอาน้ำยาปรับอากาศมาจุดไฟแล้วเราก็ได้กลิ่นในห้องรู้สึกว่า work นะจ๊ะ แล้วก็เป็นอะไรที่คลาสสิกด้วยนะจ๊ะ ให้ลืมเล็บไปนะจ๊ะ ช่วงนี้ร้านไม่เปิดเนาะ โอเค เรามาพูดถึงด้วยความที่เรางบน้อยหอยน้อย เราไม่ได้แบบมีปัญญาแบบโอ้โห ซื้อเทียนที่เขาหลายคนมองว่าเอาเงินมาเผาเล่นอย่างเงี้ย เออ อะไรราคาแพงขนาดนั้นเราก็เลยเริ่มก่อนนะจ๊ะ เริ่มด้วยการซื้ออันนี้มาก่อนนะจ๊ะ อ่ะ อันแรกเลยที่ซื้อเทียนเนี่ย คือเป็นอันนี้ สภาพกลางไหม คือเป็น Bath and Body Works แบบกลิ่น Japanese cherryblossm คือ เอามาลองก่อนว่าไอ้แค่เทียนเนี่ยที่มันหอมเนี่ยมันหอมจริงปะวะ เออ มันจุดแล้วมันจะหอมจริงไหมหรือว่ามันจะแบบ หลอกๆเป็นไก่กาแบบเด็กน้อยอ่ะแบบไม่เชื่อหรอกแกอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกปะเออก็เลยซื้อมาสรุปไอ้เหี้ยมันจุดแล้วมันหอมว่ะหอมจริงๆว่ะอย่างเงี้ยเออโอเค เราก็เลยเราสั่งมาสองอันนะจ๊ะอยู่ช่วงในช่วงลด ห้าจุดห้า คือช่วงลดใน Shopee นะมันก็จะถูกจำราคาไม่ได้ อันนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทเนาะไม่แน่ใจ เนาะอันนี้ กลิ่นเชอร์รี่คืออันนี้มันจุดแล้วมันมีปัญหาก็คือมันเทียนมันไม่ค่อยติดเทียนมันริบหรี่เพราะว่าเหมือนเทียนมันเล็กแล้วก็สั้น เราก็เลยละลายเทียนออกมานะจ๊ะเดี๋ยวถ้าคนสนใจก็ไปหาดูคลิปพี่โมเมหรือคนอื่นการละลายเทียนแต่มันมีบอกเลยขี้เกียจพูดถึงเนาะเออกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นแบบอ่ะกำลังลองเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นละมุนละมุนดอกไม้ที่แบบละมุนละมุนที่แบบไม่ใช่ดอกไม้ปวดหัวแบบปวดหัวแบบดอกไม้แบบอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นแบบ ละมุนละมุนเข้ามาในห้องแบบเฮ้ยอะไรนุ่มนวลไปหมดเลยอะแกเหรอโอ้ยดอกไม้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยหอมมากแกอย่างเงี้ย <laughs> คือจุดแล้วเข้ามาเฮ้ยสวยห้องนอนนี่เป็นแบบห้องนอนแบบที่แบบละมุนมีแบบดอกไม้สีชมพูโปรยอยู่บนที่นอนที่แบบเข้าไปแล้วกลิ่นหอมแบบละมุนไม่ฉุนมากผู้ดี คุณหนูแบบมันหวานหวานหวานละมุน แต่ไม่ได้หวานเอ้ยหวานจ้วยขนาดนั้น หอมไม่รู้ว่าการดมแบบนี้จะเป็นแบบการแบบดมแบบ แล้วมันแบบเสียสุขภาพอะไรหรือเปล่าเนาะเราก็เลยนั่นแหละ เก็บไว้เอาไว้เอาไว้ใส่ละลายเทียนที่มันใกล้จะหมดนะจ๊ะแล้วเราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปเก็บไว้เป็น spare นะจ๊ะอันนี้มีอยู่สองอัน ซึ่งเป็นกลิ่นที่ถ้ามีโอกาสนะจ๊ะเราจะซื้อแบบใหญ่ที่เป็นกลิ่นนี้ เพราะมันละมุนจริงๆให้ให้อารมณ์แบบหอมสวยอะ get ปะเออ กลิ่นหนึ่งก็คือสี่นาทีแล้วแม่ เออ <laughs> มาพอกลิ่นที่สองแล้วก็พยายามเราก็พยายามแบบ search หาจริงๆจริงๆแล้วแบรนด์ที่เราสนใจเลยคือ Bath and Body Works นี่แหละตัวเดียวกันกับตัวนี้แต่ว่าจะเป็นกระปุกใหญ่ที่เรากำลังจะพูดถึง แต่ทีนี้เรายังแบบไม่สู้ไงเราเราแบบกำลังเงินเราไม่สู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายาม search หาแล้วก็ดูข้อมูลมาว่าอ่าแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ที่ เข้าถึงง่ายลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปเจอแบรนด์นี้นะจ๊ะเอ่อเทียนชื่อว่า Everyday by karmakamet น่าจะใช่นะจ๊ะ ก็คืออยู่ใน Shopee ประมาณอ่าสองร้อยนะคะ ราคาจะประมาณ สองร้อยสิบ สองร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ ซึ่งราคาก็เข้าถึงได้ง่ายนะจะเป็นกระปุกประมาณนี้ ซึ่งสังเกตได้ว่าก็จะไล่ๆกันกับอันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นเทียนหอมเล็กๆเลยแล้ว เราก็อยากได้แบบกลิ่น คือที่เราโดนสิงมาจากพี่โมเมหรือว่าคนต่างๆที่ทำคลิปในใน YouTube ก็คือเราโดนสิงแบบกลิ่นที่เป็นแบบคริสต์มาสธรรมชาติเราชอบอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเราไม่ชอบกลิ่นแบบหอมมากๆ แต่ว่าเราก็ เนี่ย <laughs> มา เขาเรียกว่าอะไรสวนทางกับคำพูดของตัวเองกับกับของเอ่อจะเป็นนี้ cherryblossm นี้อยู่นะก็ไม่เป็นไรก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ว่าตัวเองเป็นคนชอบกลิ่นใหม่ๆเหมือนกันนะจ๊ะเราก็เลยลองกลิ่นกลิ่นแรกของ Everyday by karmakamet ที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นกลิ่นอืม Everyday นะจ๊ะเป็นกลิ่นแบบ <sighs> ในในในที่เขาอธิบายมานะเขามันจะเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นตัดหญ้าเป็นกลิ่นหญ้าเป็นกลิ่นแบบเข้ามาแล้วเฮ้ยสดชื่นเหมือนเราเดินเข้าไปในในอ่า ลานกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมีหญ้าแบบที่เป็นหญ้าแบบหญ้าขนปะหญ้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ตามแบบสนามหญ้า แล้วเราก็แบบ เอนตัวลงนอน ลานกว้างๆโดยมี ต้นไม้โอบอ้อม อะไรประมาณนั้นเลยนะจ๊ะอยู่บนแบบภูเขา แต่ว่ามีลานกว้างกลางภูเขา อย่างนี้เลยคือกลิ่นนี้ถ้าใครชอบ แบบผ่อนคลายผ่อนคลายไหมผ่อนคลายแน่นอนนะจ๊ะผ่อนคลายแน่นอนก็ไปลองอันนี้แพ็กเกจดีการห่อดีทุกอย่างดีดีมากอันนี้จริงๆต้องขอพูดถึงนะจ๊ะอันต่อมาเป็นเหมือนเดิมเป็นของ Everyday Glass Candle เหมือนเดิมนะจ๊ะเป็น กลิ่นเอ่อ Fresh Market อันนี้คือเราปรึกษาคนขายก่อนว่าเนี่ยเราอยากได้กลิ่นประมาณแบบต้นไม้คริสต์มาสคริสต์มาสหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราพยายามหากลิ่นที่ใกล้เคียงกับของ Bath and Body Works ที่เราอยากได้ใช่ไหมที่มันแบบราคาไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ถามเขาว่าเป็นกลิ่นอะไรดีนะจ๊ะเขาก็แนะนำอีกกลิ่นนึงมาแต่ว่าเราอ่ะ เราคิดว่าเรามันมีความเขาบอกว่ามันนี้มันจะมีกลิ่นแบบหวานๆหน่อยกลิ่นหวานกว่าตรงนั้นซึ่ง อันนี้มันเป็นกลิ่นธรรมชาติจ๋าไปเลยเราก็เลยคิดว่าเราอะลองแบบหวานมาหน่อยแล้วกันเราจะได้แบบรู้ว่าเราจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจริงๆแล้วเราชอบกินหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้กลิ่นแบบ นึกภาพออกไหมในในในที่อธิบายของเขาในกลิ่นเนี้ยนะในกลิ่นอ่า fresh market เนี่ยก็ fresh market เลยเป็นการแบบ วางแบบผลไม้ผักขายอยู่ในตลาด เป็นตลาดฝรั่งอะตลาดแบบว่า กระจาดเป็นไม้แล้ววางแบบผลไม้พูนๆผักพูนๆ หรือไม่ก็เดินเข้าไปในแบบสวน สวน สวนหญ้าอะไรสักอย่างเฮ้ยเหมือนโดนแบบเหมือนโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพยากรณ์ปะ <laughs> เหมือนกันเลยเนาะ สวนหญ้าอะไรสักอย่างที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เออ หอมเป็นกลิ่นธรรมชาติที่ อันนี้จะดูแบบ ดูเป็นต้นไม้แบบเบียดเบียดกันนั่นนี่มากกว่าเป็นลานกว้างที่ต้นไม้แบบแน่นแน่นมากแต่อันเนี้ยจะเป็นโล่งกว่าจะเป็นภูเขาที่แบบวิ่งไปเหมือนในฉากหนังกันนึกออกไหมแบบวิ่งไปแล้วก็แบบว่ามีเป็นภูเขาที่เป็นแบบหญ้ากว้างเลยแล้วก็วิ่งไป วิ่งไล่กับผู้ชาย <laughs> วิ่งไล่ไปแล้วก็ทิ้งตัวลงนอน บนภูเขาที่มีหญ้ากว้างตรงนั้นอากาศลมโชยแบบโชยแบบดีหอมกลิ่นนี้ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าถามว่ากลิ่นมันแรงเท่าไอ้ที่มันเป็นสามไส้พวกแบบอันใหญ่ไหมก็ไม่แต่ถามว่าได้กลิ่นไหมก็ได้กลิ่นนะสำหรับห้องที่แบบ ห้องนอนอะได้กลิ่นเลยนะจ๊ะ ชอบเหมือนกันชอบทั้งสองกลิ่นก็เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะลองกลิ่นใหม่ด้วยนะจ๊ะกลิ่นใหม่ของของคอลเลกชันนี้ด้วยประมาณมันถูกนะสองร้อยกว่าบาทเนี่ยสำหรับเทียนหอมนะจ๊ะ อ่ะแล้วต่อมาเราก็เลยมีโอกาสนะจ๊ะที่เราไปสรรหาคือมันไม่ไหวแล้วจริงๆเป็นคนบ้าแล้วจริงๆก็เลยสรรหา ได้มาได้สักทีกับ เอ่อ เทียนหอมที่เขาว่าในตำนานทุกคนต้องพูดถึงนะจ๊ะถ้าพูดถึงเรื่องเทียนหอมเรื่องกลิ่นต้องแบรนด์นี้เลยอันนี้ที่เพิ่งจุดไปตอนแรกไปสายๆตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วมันก็จะเป็นเริ่มเป็นขุ่นแล้วก็จะกลับไปเป็นเทียนหอมเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะก็แบรนด์นี้นะคะ Bath and Body Works นะจ๊ะซึ่งเป็นขนาดเอ่อ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง กรัมหรือว่าเกือบครึ่งโลนะเป็นแบบแบบ three weeks นะจ๊ะกลิ่นแรกเลยที่จะพูดถึงก็คือกลิ่น อ่า freshbalsam พูดอะไรกลิ่นนี้นะ คนที่เล่นเทียนหอมไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะคนไทยที่ที่ค่อนข้างเห็นอยู่เนี่ยนะที่เห็นรีวิวอยู่ใน YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ย มีกลิ่นนี้ในดวงใจแทบจะทั้งหมดนะจ๊ะก็เลยสั่งมาเพราะเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นแบบ อ่ะบรรยายก็จะบรรยายซ้ำกับคนอื่นๆเนาะไปหาดูคลิปอื่นก็ได้แต่ว่าดูคลิปเราด้วยนะจ๊ะเราจะอธิบายให้ฟังอ่ะเปิดหลังจากที่ปิดเลยนะเนี่ย ควันยังมีอยู่นิดนึง กลิ่นจะเป็นเหมือนแบบ เขาบอกจะเป็นกลิ่นต้นคริสต์มาสคริสต์มาสมันจะแบบ freshbalsam balsam ก็คือเอ่อเป็นต้นคริสต์มาสอันนี้ก็คือฟังมาจากคนคนอื่นที่รีวิวมาเหมือนกันนะ เราก็เคยไปดมต้นสนต้นคริสต์มาสต้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ว่าเรายังไม่เคยไปอยู่ในบรรยากาศที่แบบโอ้โหมีต้นไม้แบบต้นคริสต์มาสแบบเต็มรอบล้อมไปหมดเลยแล้วก็พยายามนึกภาพตามนะจ๊ะที่เป็นแบบว่า เรา เดินอยู่แบบในตลาดต้นคริสต์มาสที่ช่วงคริสต์มาสเลยที่แบบว่ามีหิมะ หิมะตก หิมะแบบเขาเรียกว่าอะไร หิมะตกมาแล้วเขากำลังตัดต้นคริสต์มาสอยู่ที่แบบมีทุกคนแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มาเอาต้นคริสต์มาส แล้วเป็นกลิ่นต้นคริสต์มาสที่อยู่ต้นเป็นต้นคริสต์มาสที่เอาไปตั้งไว้ในบ้านต้นคริสต์มาสมันก็จะโปรยกลิ่นออกมา มันก็จะเป็นกลิ่นนี้เลย กลิ่นแบบมีความละมุนนิดนึงละมุนของต้นคริสต์มาสก็คือไม่ได้เป็นกลิ่นแบบเขียวจ๋าแต่ก็เขียวอยู่นะไม่ใช่แบบว่า ไม่เขียว แต่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบ เปิดแอร์เย็นๆ จุดแล้วรู้สึกว่าอ๋อ อ๋ออย่างเงี้ย นึกออกไหม <laughs> มันกินแบบอ๋อ ผมให้เย็นๆนอนใส่ใส่ถุงเท้าหมวกอะไรอย่างเงี้ยเสแสร้งว่าตัวเองเอออยู่ในเทศกาลคริสต์มาสได้เลยนะเรามีความแบบกระแดะที่แบบความกระแดะนิดนึงที่เราอยากแบบอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสเพราะว่าเราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะจ๊ะนี่คือกลิ่น freshbalsam นะจ๊ะก็ชอบไม่ชอบแล้วก็ตุน นะจ๊ะอันนี้คือในช็อปเนี่ยประมาณพันสองพันสามซึ่งราคาสูงมากแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีลดมันจะมีลด ลดอยู่ทุกปีตามช่วงเทศกาลแล้วอันนี้ก็จะน่าจะหาได้ประมาณช่วงเทศกาลนะแล้วก็หรือไม่ถ้าไปหาหิ้วก็จะสักประมาณแปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยแล้วแต่แล้วแต่ที่นะจ๊ะซึ่งกลิ่นนี้ ก็หายากเป็นกลิ่นแบบ ต้นคริสต์มาสอะพอละเลิกพูดกลิ่นนี้พูดกลิ่นอื่นนะจ๊ะซึ่งเราจะบอกว่าเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นนะจ๊ะซึ่งเราก็กำลังเก็บคอลเลกชันอยู่ไม่ต้องห่วงเราจะมีเพิ่มเติมในภาคสองภาคสามแน่นอนนะจ๊ะอ่ะอันต่อมาซึ่งเราอันนี้เราหิ้วมานะแล้วก็เราเอ่อ มีซื้อมาบ้างสรรหาซื้อมาเองบ้างแล้วก็อ่ะหิ้วมาด้วยเนาะแล้วก็เอาไปกล่อมกล่อมประสาทคนอื่นให้คนอื่นมาร่วมกันแล้วด้วยค่าส่งมันจะได้ถูกนะจ๊ะอ่ะกลิ่นต่อมาจะเป็นกลิ่นที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะชอบกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่น ตี นะจ๊ะของ Bath and Body Works เหมือนกันที่จะพูดหลังจากนี้ก็คือ Bath and Body Works เลยเพราะว่ามันจะหมดแล้วเนาะ โอเคเป็นกลิ่นนี้เลยนึกออกไหมขนมผิงในในเทศกาลคริสต์มาสเป็นกลิ่น Pumpkin Gingerbread นะจ๊ะเป็นกลิ่นขนมปังฟักทองทุกคนทุกคนมาอีฟักทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบ้านเรามีบวชฟักทองใช่ปะแต่อันนี้ก็คือเปิดออกมา เขาบอกว่าจริงๆอยากดมกลิ่นให้ไปดมที่ฝานะขออนุญาตดมฝา freshbalsam เลย อ่อนไปแล้วก็สกปรกเพราะว่าปิดฝาไปบ่อยแล้วนะ แรกๆอ่ะดมกลิ่นจากฝาได้เลย อันนี้เป็นกลิ่นแบบ ขนมปังอ่ะ กลิ่นอบขนมอบขนมเลยถ้าสมมติว่าใครแบบชอบการอบขนมแบบเข้ามาแล้วห้องแบบเฮ้ยอบขนมอยู่หรอหอมเนยหอมแบบขนมปังแบบ อารมณ์แบบ เรื่องไอ้เนี่ย แฮร์รี่พอตเตอร์ ในฉากที่แบบมันจะมีภาคหนึ่งที่ เขาจะต้องประหารไอ้สัตว์ประหลาดฮิปโปกริฟหรือสักอย่างที่มันเป็นนกแล้วมีปากแบบเป็นจะงอยอ่ะแล้วเป็นบรรยากาศแบบคล้ายๆแบบนั้น แล้วเดินผ่านฟักทองเข้าไปในเข้าไปในบ้านของแฮกริดที่แบบว่าเข้าไปแล้วมีแบบอบอุ่นมี เตาผิงมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฮกริดกำลังทำขนมปังอยู่ซึ่งเป็นขนมปังแบบ มันหอมอ่ะ <laughs> มันหอมแบบ มันหอมแบบ ขนมมันหอมแบบหอมอ่ะมันหอมอ่ะ มันดี นี่นะคะเป็นแบบสามไส้อันเมื่อกี้ที่พูดมาก็คือเป็นไส้เดียวไม่รู้เราพูดวกไปวนมาหรือเปล่าซึ่งก็อย่างที่บอกเป็นเจ้าแม่สรวนอันดับหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งแบบหอมจริงๆหอมแบบ หอมจริงๆ กลิ่นนี้ ถ้าใครชอบก็ต้องลองนี่แพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันคือแพ็กเกจมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่นะจ๊ะ เธอฉันชอบฉันชอบฉันรู้สึกว่าฉันชอบฉันชอบ ฉันหลายชอบใช่ไหมฉันชอบฉันชอบ ฉันชอบอ่ะฉันชอบอ่ะ โอเคกลิ่นนี้นะจ๊ะเอ่อ pumpkin gingerbread นะจ๊ะ เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันเนาะอ่ะกลิ่นสุดท้ายที่เรามีนะตอนนี้นะคะ ก็คือกลิ่นนี้ Fireside นะจ๊ะ มันจะเป็นคือเราไม่พูดถึงเรื่อง top note เพราะเราเราไม่รู้เราพูดแบบคนที่แบบได้กลิ่นมาแล้วนึกถึงอะไรเราก็พูดแบบนั้นเลยนะเราแบบเราเอารู้สึกยังไงก็พูดไปแบบนั้นเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นกลิ่นแบบ จริงๆเท่าที่เราฟังมาเนาะกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นแบบ เหมือนที่เขาพูดไหมมันก็จริงอะ เป็นกลิ่นแบบเดินข้างนอกหนาวมาก หนาวแบบ หนาวแบบหิมะตกหิมะท่วมประตู แล้วก็ต้องฝ่าหิมะเข้ามาในประตู พอฝ่าหิมะเข้ามาในประตูปุ๊บ ก็คือ มีเตาผิงโซฟานุ่มๆแบบโคบรรยากาศห้องแบบ cozy cozy หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็แบบ เห็นแฟนนั่งรออยู่แล้วก็จะไปนั่งกอดกับแฟนในบรรยากาศที่ เตาไฟอบอุ่น แต่มีความกลิ่นเย็นออกมาจากข้างนอก แบบนั้นเลยอะแบบว่า มัน แบบนั้นเลยอะก็คือแบบ ใช่แบบนั้นเลยค่ะ แบบฟินอะเป็นกลิ่นแบบ อากาศคือเข้าใจนะบ้านเรามันร้อนแต่ว่าเราเปิดแอร์มันก็หนาวถูกไหมมันก็อยากได้กลิ่นแบบเย็นๆ กลิ่นเย็นนะมันอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ กลิ่นบรรยากาศแบบ โซฟา อ่ะนั่นแหละตามที่พูดไป ประมาณนั้นเลยก็คือกลิ่นของกลิ่นไฟ Fireside เป็นทีวิกเหมือนกันนะจ๊ะ น้ำหนักเท่ากัน สี่หนึ่งหนึ่ง กรัมเนาะ นั่นแหละก็คือกลิ่นทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้แล้วก็พยายามที่จะสะสมเพิ่มอยู่นะจ๊ะก็นั่นแหละก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าเห็นทุกเห็นเราเราเป็นเราดูคลิปแบบรีวิวเทียนหอมเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็เลยอยากเป็นหนึ่งในนั้นนะจ๊ะก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามีคอลเลคชันเพิ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะจ๊ะตอนนี้ก็ขอล่ำลาไปกับน้อง น้องเทียนทั้งหลายก่อนนะจ๊ะ น้องเทียนทั้งหลาย ก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะฝากกด